อ่ะสวัสดีนะ เดี๋ยววันนี้จะคุย โปรโมชั่นของ Wrangler นะ เอ่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคมนะ ก็มีตัวไหนมั่งที่มีโปรโมชั่น ซึ่งโปรโมชั่นพี่ก็ต้องบอกเลยตามตรงว่าหน้าร้านกับเอ่อใน ในแอปเนี่ยจะแตกต่างกัน เพราะว่าในแอปจะมีส่วนลดอะไรแบบนั้นนะ แต่หน้าร้านก็เราก็จะ ได้ด้วยเรา ดูแลหลังการขายให้ว่าส่งไปแล้วใส่ไม่ได้ก็ส่งกลับมาเปลี่ยนได้ ตัดขาบริการตัดขาให้ฟรีเราก็จะดูแลตรงส่วนนี้ให้นะ โอเค เดี๋ยวมาดูวันนี้เอามาสามตัวเห็นว่าทำโปรโมชั่นอยู่ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะ ก็เป็นเท็กซัสทั้งสองตัวเลย เท็กซัสทั้งสองตัวเลย ตัวแรกเนี่ยจะเป็นเท็กซัสสีพี่เอาแค่แบบง่ายๆดูสีเอาเองเลยนะ อืม ผ้าก็จะแข็งๆหน่อยนะ แต่ไม่ถึงขนาดผ้าแข็งแบบสิบห้าออนเลยแบบประมาณนั้นนะ เออ ตัวนี้นะ ก็ ดู รหัส เอฟ สี่ หก นะ ตัวนี้นะ เออให้ดูเต็มๆก่อน ดูตัวเต็มๆน่าใส่นะ เป็นกระบอกตรง กระบอกตรงแล้วก็ปลายขาอยู่ที่แปด อืม สีก็สวยด้วย อืม แล้วตอนนี้ราคาไม่แรงด้วย มีโปรโมชั่น เอ่อ อีกตัวหนึ่งเป็นสีบลูยีน ไม่รู้ว่ามันจะมีคนชื่นชอบกันหรือเปล่านะ ผ้าจะรู้สึกนิ่มกว่านะ เออ ก็อธิบายมันต้องเยอะกันนะ เออปลายขาแปดเหมือนกันพี่วัดแล้วนะ เออ ปลายขาเนี่ยมันขึ้นอยู่กับไซส์ด้วยนะ ไซส์ยิ่งใหญ่เนี่ยปลายขามันก็จะใหญ่ไปเรื่อยๆ ซึ่งอันเนี้ย ต้องสอบถามกับน้อง สมมติว่าเราใส่ไซส์ยี่สิบเก้าก็ให้เขาวัดให้ดูให้ดูเลยว่ายี่สิบเก้ามันเท่าไหร่ ถ้าเราซื้อสามสี่สามหกอะไรไปแบบเนี้ย ก็บอกขอวัดเลย เดี๋ยวขอวัดให้หมดทุกอย่างนะเราจะดูแลให้ ก็ ทรงก็จะประมาณนี้เป็นกระบอก เป็นกระบอกตรงอะนะ เออ เป็นกระบอกตรง ก็สำหรับคนที่ชื่นชอบแบบ ไม่ไม่เข้มมากอะนะ เป็นสีบู บูเลยอะ อืม อ่ะ อันนี้สองตัวนะ ของเท็กซัสที่ลดอยู่ ยังไงก็ เออ ทักเข้ามาใน Facebook ก็สอบถามได้นะ ว่ามีไซส์ไหนบ้าง แต่จริงๆแล้วที่สาขาหน้าจะมีครบทุกไซส์ และวันนี้เอาเสื้อมา เสื้อเห็นบอกว่าลดแล้วก็ขายดีมากเลย เสื้อแบบชงทรงแบบ พี่ว่าสวยนะ ค่อนข้างสวยเลยแบบ เออ ทรงช่างอะนะ เออ แบบ ถ้าเป็นพวกวิศวกรอะไรแบบเนี้ย เออ ใส่ออกไปดู เออไซต์งานหรืออะไรเนี้ย ค่อนข้างจะดูดีแล้วก็ เออ มีแบบดูดูภูมิฐานนะนะ เออ ประมาณนั้น เสื้อก็ ถือว่าสวยถ้า มีเก็บไว้สักตัวก็ดีนะสำหรับคนที่ต้องแบบว่าได้ออกงานอะไรสังคม หรือว่าต้องไปงานปาร์ตี้ให้ดูมันเรียบร้อยหน่อยอะไรแบบนี้นะ สวย อืม พี่ก็ซื้อไว้นะ พวกเสื้อพวกนี้แต่พี่จะซื้อเอาไว้งาน เขาเรียกว่างานขาวดำพี่จะซื้อขาวขาวทั้งตัวเลยตัวหนึ่งแล้วก็ดำทั้งตัวตัวหนึ่ง ซื้อเก็บเอาไว้ ก็ปีปีหนึ่งก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอก เออ เราเอาเก็บไว้เฉพาะงานไง คือ พอเรารู้จักคนเยอะเรามีอะไรแบบเนี้ย อืมผู้หลักผู้ใหญ่ที่รู้รู้จักเยอะนะ มันก็ต้องออกงานบางทีเราก็ต้องแต่งตัวให้มันแบบดูเรียบร้อยนิดนึง ซึ่งแค่เสื้อเชิ้ตตัวหนึ่งกางเกงยีนตัวหนึ่งรองเท้าผ้าใบเนี่ย มันมันก็ดูดูได้นะ แต่เสื้อเชิ้ตเนี่ยต้องขอให้แบบ เอ่อดูเรียบร้อยหน่อย เออ แค่นั้นก็จะรู้สึกแบบ คือสมัยก่อนทำโฆษณานะ <laughs> แบบว่าจะดู casual หน่อยแล้วก็บอกว่า เออ มันก็ดูดีแล้วแหละ อืม อ่ะ สามตัวนี้ ทั้งหมดสามตัวเนี้ย ตัวละนะ ลดนะ จาก สองพันห้าร้อย เก้าสิบ บาทเนี่ย ลดเหลือ เก้าเก้า เก้า นะ เออ ก็ประมาณพันนึงอ่ะ เอาตีว่าพันหนึ่งก็คือพร้อมส่งนะ ก็ลองลองดูว่าสนใจไหม ถ้าสนใจก็เข้าไปสอบถามได้เลย อืม ไม่ต้องเกรงใจนะ แต่ก็ อย่าดุกับน้องมันมาก น้องมันยังเด็กอยู่ เออ ไปดุมันแล้วมันก็แบบ ต้องโทรมาถามพี่ พี่ตอบให้หน่อยดิ บอกเอ้ย ต้องทำงานได้แล้ว โตแล้ว เออ ก็แค่รักษามารยาทของเรา เรา ถึงเขาจะพูดจาไม่ดีอะไรกับเรา เราก็ปล่อยปล่อยเขาไปเถอะ เออ เพราะ จำไว้ว่าชีวิตมันต้องทำงาน ต้องอยู่ต้องกิน อย่าไปหาเรื่อง อืม ไปต่อล้อต่อเสียงกับลูกค้าเนี่ยไม่ดีหรอก อืม โอเคนะ